สวัสดีจ้าพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะพี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไง คุณลูกค้าโทรหาแม่ค้าด้วยนะคะพี่ขาเบอร์โทรหนูทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ 0840659180 จ้ะมาจ้ะพี่จ๋าเรามาดูกันที่องค์แรกนะจ๊ะองค์แรกจะเป็นพร้อมกล่องจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ พี่พร้อมกล่องอย่างนี้เลยนะคะ พี่นะคะ เขียนว่าที่ระลึกนะคะ พี่วัด โสธรรมรารามค่ะพี่นะคะธรรมวรารามจ้ะนะคะ วิหารจ้ะพี่ วรวิหารนะคะ พี่มีพศบอกไว้นะคะ พี่2460มั้งคะ ใช่จ้ะพี่2460จ้ะ วัดโสธรวราราม วรวิหารที่ระลึกจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองนะคะ พี่ เป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองอย่างนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะ เหรียญนี้พร้อมกล่องนะคะ พี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่จ๋าแม่ค้าขอเปิดไว้ในราคาที่600 บาทพอจ้ะพี่นะคะ แบ่งปันกันไปนะคะ พี่อันนี้แม่ค้าเหมามาได้นะคะ พี่นะคะ แม่ค้าเหมามาได้ค่ะ พี่ขาก็แบ่งปันพี่ๆนะคะ พี่ได้เช่าได้ชมได้บูชานะคะ พี่นะคะรายการนี้นะคะ พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อกระไหลทองพร้อมกล่องจ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ พร้อมกล่องอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะ พี่หนูขอไปที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมมาได้เลยนะจ๊ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋าตามสภาพนะคะ พี่ได้มาอย่างนี้จ้ะพลาสติกเก่ามองยากนิดนึงนะคะ พี่ส่วนตัวเองแม่ค้าก็ไม่เห็นหรอกค่ะว่าในถุงนี่มีอะไรอยู่นะจ๊ะ แม่ค้าไม่รู้นะคะ พี่ในว่าในถุงใต้นี้มีอะไรจ้ะพี่แต่รู้ว่าด้านบนจะเป็น หลวงปู่ทิมจ้ะพี่แล้วก็ฝังตะกรุดจ้ะพี่จ๋าเป็น3ห่วงนะจ๊ะพี่เป็น3ห่วงนะคะ พี่รายการนี้700 บาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบนะคะว่าในถุงข้างในนี้มีอะไรค่ะพี่ขาแม่ค้าพยายามส่องแล้วเพ่งเล็งแล้วนะคะ พี่ ดูไม่ออกจ้ะพี่นะคะรายการนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นของหลวงปู่ทิมนะจ๊ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า เหรียญจ้ะพี่เป็นเหรียญพร้อมกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ เปิดมาด้านในก็จะเป็นเหรียญพ่อแดงจ้ะ นะคะ พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ พี่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีจ้ะพี่จ๋าวันที่5 ธันวาคม พ.ศ. 2503จ้ะ ตามสภาพจ้ะพี่นะคะ วัดเขาบันไดอิฐจ้ะพี่นะคะ จะเป็นกระไหลทองนะคะ พี่พร้อมกล่องกำมะหยี่นะคะ พี่รายการนี้นะคะ พี่แม่ค้าขอไปที่700 บาทพอจ้ะ เนี่ยค่ะ ตามสภาพเลยค่ะพี่นะคะ หนูได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ ภาพไม่ชัดแอดไลน์ภาพเบลอหรือแม่ค้าไปเร็วพี่แอดไลน์หาหนูได้จ้ะพี่จ๋านะคะ รายการนี้พร้อมกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลนะจ๊ะพี่ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ นะคะพี่จะเป็นกล่องอย่างนี้นะพี่นะคะ ตามภาพนะคะ พี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นเบี้ยแก้จ้ะเบี้ยแก้ที่ขอไว้ที่800 บาทจ้ะนะคะ มีห่วง3ห่วงจ้ะนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อจะพี่ได้มาแบบนี้จ้ะพี่จ๋า800 บาทจ้ะพี่นะคะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเบี้ยแก้เก่าไม่ทราบที่จ้ะ เป็นรูปหล่อพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะใต้ฐานจะมีเหรียญจ้ะใต้ฐานจะมีเหรียญนะคะพี่รายการนี้800 บาทจ้ะพี่นะคะ จะมีเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขนาดตั้งบูชาหน้ารถสวยมากจ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่นะคะ หน้ากว้างค่ะพี่ ประมาณ2 นิ้วจ้ะพี่ ความยาวก็ประมาณ2 นิ้วครึ่งจ้ะพี่นะคะ หน้ากว้าง2 นิ้วนะคะพี่ความยาวประมาณ2 นิ้วครึ่งจ้ะพี่รายการนี้ขอไว้ที่800 บาทนะคะใต้ฐานจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะคุณลูกค้าตั้งบูชาหน้ารถสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ บารมีคุ้มครองนะคะพี่ค่ะหลวงพ่อกลวยนะคะพี่นะคะเป็นพระบูชาขนาดเล็กจ้ะพี่จ๋านะคะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสิงห์จ้ะพี่จ๋าเป็นสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่ขานะคะ ใต้ฐานก็จะมีรอยจานนะคะพี่ตามสภาพนะคะเป็นสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่จ๋านะคะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 3,000 บาทจ้ะพี่รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 3,000 บาทจ้ะพี่จ๋าเก่ามากสวยงามมากจ้ะพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่จ๋าเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ0840659180จ้ะ เป็นสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะ 3,000 บาทจ้ะพี่นะคะ 3,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ ภาพไม่ชัดไม่มีความมั่นใจยังไง add ไลน์มาค่ะพี่ add ไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้าเดี๋ยวแม่ค้า add หาเองจ้ะ 3,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้า อันนี้จะเป็นรูปหล่อค่ะพี่รูปหล่อนะคะพี่หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะพี่ค่ะขนาดตั้งบูชานะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ พี่เป็นเนื้อว่านนะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านองค์ขนาดเล็กนะจ๊ะหน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณ เกือบ3 นิ้วจ้ะพี่นะคะ เกือบ3 นิ้วนะคะพี่ขานะคะส่วนความ ยาวความสูงจะอยู่ที่ประมาณ4 นิ้วจ้ะพี่ จะอยู่ที่ประมาณ4 นิ้วนะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้ค่ะพี่ขาขอไว้ที่700 บาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะพี่ขาขนาดตั้งโต๊ะตั้งบูชานะคะพี่หรือจะตั้งหน้ารถก็ได้ค่ะพี่ขาแล้วแต่คุณลูกค้า สะดวกหรือว่าความพึงพอใจของลูกค้านะคะพี่นะคะ เป็นพ่อทวดเนื้อว่านนะคะพี่อันนี้700 บาทปลายทาง50 บาทจ้า ส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าจะเป็นเสื้อยันหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เป็นเสื้อนะคะพี่ข้างๆก็จะมีสายรัดจ้ะพี่นะคะ แป๊บนะจ๊ะ ให้ดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้จะเป็นหนุมานจ้ะพี่ฝั่งนี้จะเป็นหนุมานนะคะ พี่ขานะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ความเก่าก็ตามสภาพนะคะ พี่เป็น ของเหมาของเก่าโบราณเก็บสะสมก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ จะเป็นสายรัดข้างค่ะพี่ขานะคะ มีอยู่2ที่นะคะ พี่อันนี้ที่หนึ่งตรงนี้ที่นึงจ้ะพี่มีอยู่2จุดจ้ะพี่จ๋านะคะ อีกฝั่งนึงจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ อีกฝั่งจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะ รุ่นพิเศษนะคะ รุ่นพิเศษจ้ะพี่นะคะ เขียนว่ารุ่นพิเศษนะจ๊ะเนี่ยค่ะรายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ รายการนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ2482จ้ะนะคะ ตามสภาพนะคะ พี่ขาอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ พี่นะคะ สนใจยังไงพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ พี่เป็นเสื้อยันนะคะ พี่เป็นเสื้อยันหลวงพ่อเดิมค่ะ พี่ขาขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทนะคะ พี่พร้อมโอน700 บาทถ้วนจากคุณลูกค้า นะคะ อันนี้จ้ะ หนุมานจ้ะพี่หลวงปู่ทิมจ้ะรายการนี้700 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ มาในกรอบสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะรายการนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันจะเป็นเขาเรียกว่าหมากทุยปูเอี่ยมหรือเปล่าอันนี้แม่ค้าไม่แน่ใจนะคะ พี่รายการนี้500 บาทจ้ะเนี่ยค่ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นหมากทุยปูเอี่ยมนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ มีดจ้ะพี่มีด เป็นมีดด้ามงาหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เป็นงาทั้งเล่มเลยนะคะ พี่รายการนี้ 1,400 บาทจ้ะ รายการนี้ 1,400 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากลูกค้านะคะ ตามสภาพนะคะ พี่เป็นด้ามงาทั้งเล่มเลยนะคะ พี่นะคะ เป็นด้ามงาทั้งเล่มจ้ะพี่ 1,400 บาทจ้ะ 1,400 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่สภาพด้านในนะจ๊ะพี่นะคะ แบบนี้เลยจ้ะพี่นะคะ กอๆสวยๆแบบนี้จ้ะพี่นะคะ 1,400 บาทจ้ะพี่ 1,400 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดด้ามงาหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ตามสภาพนะคะ 1,400 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะพี่เป็นพระชัยจ้ะพี่ได้มา2ตัวค่ะพี่อันนี้คือตัวที่1จ้ะพี่นะคะ700 บาทจ้ะ นะคะ ด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ ดูกันเอาเองนะคะ พี่ชอบองค์ไหนยังไงสนใจองค์ไหนทักหาแม่ค้าได้เลยนะคะ พี่เบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์แม่ค้าใช้เบอร์เดียวกันนะคะ พี่นะคะ อันนี้คือองค์ที่1จ้ะพี่จ๋านะคะ รายการนี้700 บาทจ้ะพี่ตาแดงๆนะคะ รายการนี้ก็เช่นกันจ้ะพี่จ๋า700เท่ากันกับพี่ค่ะอันนี้คือองค์ที่2จ้ะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะ อันนี้คือองค์ที่2นะจ๊ะพี่นะคะ 700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับพระชัยตาแดงๆจ้ะ อันนี้จะเป็น สมเด็จจ้ะพี่นะคะ เป็นสมเด็จจ้ะพี่ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะคะพี่เริ่มพลาสติกกรอบเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่รายการนี้นะคะแม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ เป็นสมเด็จองค์ที่1นะจ๊ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จองค์ที่2จ้ะไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะได้มาคู่กันนะคะพี่คุณลูกค้าจะปิดองค์ที่1หรือองค์ที่2สามารถแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะพี่องค์ที่2ราคาเท่ากันจ้ะพี่600 บาทจ้ะ ขุนแผนปู่ทิมจ้ะพี่จ๋าฝังตะกรุดสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะมีตะกรุดนะคะอันนี้น่าจะเป็นผ้ายันมั้งคะพี่นะคะ รายการนี้ค่ะพี่จ๋าหนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ขุนแผนปู่ทิมจ้ะ รายการนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากขุนแผนปู่ทิมจ้ะ เดี๋ยวหลวงพ่อกันจ้ะพี่จ๋าพลาสติกนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เป็นพระพุทธค่ะพี่รูปเหมือนแกะเหมือนพระพุทธนะคะแต่หนูไม่ทราบว่าใช้เนื้ออะไรนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นหน้ากากพานบุญนะคะพี่600 บาทจ้ะนะคะมีตะกรุดมียันแล้วจะมีสีแดงๆนะคะพี่นะคะหนูขอเรียกว่าหน้ากากพานบุญนะคะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ชินราชจับขอบจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ จับขอบนะคะพี่นะคะพี่มีห่วงให้ด้วยนะคะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ชินราชจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดฝังตะกรุดจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะ มีตะกรุด3จุดนะคะพี่1 2 3จ้ะพี่จ๋านะคะอยู่ใต้เนี่ยค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงพ่อทวดจ้ะ หลวงพ่อเงินหุ้มกระเช้าจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินหุ้มกระเช้านะคะพี่700 บาทจ้ะ เดี๋ยวหลวงพ่อโสธรจ้านะคะพี่เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะพี่รายการนี้700 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่จับขอบนะคะกะลาแกะราหูอมจันทร์จ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะมีรอยจานนะคะพี่เป็นยันอย่างนี้นะคะพี่นะคะชัดไหมถ้าไม่ชัดแอดไลน์นะคะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่พระเนื้อเมกะพัดไม่ทราบที่นะคะพี่ขอโทษจะเป็นเนื้อเมกะสิทธิ์จ้ะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เนื้อเมกะสิทธิ์ไม่ทราบที่จ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ลายธงชาติด้านหลังมีรอยจานค่ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะปิดตาหลังแบบพ่อแก้วจ้ะพี่จ๋ารายการนี้500 บาทพอจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่นะคะ500 บาทจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาพ่อแก้วเช่นกันจ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญนะคะพี่นะคะออกทองๆหน่อยๆนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่รายการนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋าเริ่มพลาสติกนะคะพี่รายการนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญกลมพ่อกลวยด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้เลยนะคะพี่เริ่มกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะพี่รับประกันน้ำไม่เข้านะคะพี่700 บาทจ้า ปิดตาชีโบจ้ะพี่รายการนี้500 บาทจ้ะเนี่ยค่ะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้นะคะพี่ปิดตาชีโบค่ะพี่500 บาทจ้ะ กิ่งเป็นหลวงพ่อพระไสยนะคะพี่นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระไสยรายการนี้600 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อพระไสยจังหวัดหนองคายนะคะพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่รายการนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทท้ายฐานมีรอยจานนะคะพี่จะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะพี่จ๋านะคะรายการนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อเก่าไม่ทราบที่จะพี่รายการนี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่จ้ะเป็นเหรียญค่ะพี่ขาเป็นเหรียญเจ้าสัวปู่บุญเนื้อเงินลงยาค่ะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่800 บาทจ้ะ เป็นเนื้อเงินลงยานะคะด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่นะคะ เจ้าสัวปู่บุญจ้ะพี่800 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่จ๋ารายการนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้า หลวงก็จะเป็นหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันจ้ะ พระหน้าปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจากคุณลูกค้านะคะด้านหลังมียันนะคะ เป็นพระหน้าปกปู่ใจวัดเสด็จเนื้อเมกสิทธิ์ไอเนื้อเมกพัดนะจ๊ะพี่500 บาทจ้ะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะพี่มาในกรอบพลาสติกก่อๆจ้ะพี่600 บาทจ้ะ มาในกรอบพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปิดตาเก่าเชือกถักไม่ทราบที่ค่ะพี่รายการนี้700 บาทจ้ะนะคะ เป็นพระปิดตาเก่าเชือกถักไม่ทราบที่นะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าภาพเป็นชัดยังไงนะจ๊ะคุณลูกค้าสามารถโทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่เบอร์โทรทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ 0840659180 จ้ะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากนะคะพี่ที่ช่วยอุดหนุนแม่ค้านะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอบคุณลูกค้าที่กดถูกใจกดแชร์ให้นะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีค่ะ